Deepal S05 Max กับ S07 ต่างกันเยอะไหมครับ แล้วรุ่นไหนดี จริง ๆ มันเป็นพี่น้องกันนะเนาะจริง ๆ ก็ มีอะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนกันครับ เหมือนกัน คล้าย ๆคำถามที่แล้วเลยนะ พี่ชอบคันใหญ่ไหม ถ้าพี่ซีเรียสเรื่องคันใหญ่ นั่งสบายก็ไป S07 ผมว่าราคาถ้าเป็นตัว Minor Change ที่เพิ่งเปิดตัวมาของ S07 เนี่ย น่าจะต่างจากรุ่น Max ของ S05 อยู่ประมาณ 200,000 วะประมาณ 200,000 ครับ ส่วนต่าง 200,000 นะครับ ตัวรถ S07 ใหญ่กว่า อย่างอื่นเนี่ยผมว่าเหมือนกันนะครับ เทียบเท่ากันเลยนะครับ แล้วก็ตัว Minor Change ของ S07 เนี่ยปรับเรื่องของชาร์จไวมาแล้วด้วยนะครับ แต่อย่างอื่นเนี่ยมีเหมือนกันหมดเลยนะครับ S07 มีอะไร S05 ก็มีหมดเลย แล้วก็อาจจะมีdetail เล็กๆ น้อยๆ ในส่วนของพวกช่วงล่าง พวกแพลตฟอร์มอะไรที่อาจจะมีแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ อย่างช่วงล่างก็รุ่นพี่เขา S07 ก็จะใช้ที่เป็นอลูมิเนียมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น S05 ก็อาจจะมีบางส่วนเนี่ยพวกปีกนกอะไรอาจจะยังคงใช้เป็นเหล็กแบบดั้งเดิมอยู่ แต่ว่า detail จริงๆมันไม่ได้ต่างอะไรขนาดนั้น ใน detail ของการขับแล้วก็เรื่องของสมรรถนะในการขับนะครับ มี plan จะออกรถช่วยตัดสินใจทีครับระหว่าง BYD Atto 3 จริงๆ ราคาใกล้เคียงกันนะ ถ้า 2 รุ่นนี้เนี่ยแอดมินเชียร์ถ้าเทียบ 2 รุ่นนี้นะ ตัวท็อปของ Atto 3 กับตัวเริ่มต้นของ S5 เชียร์ตัวท็อปของ Atto 3 ครับ เพราะว่าที่เด่นๆเลยคือเรื่องของระยะทางวิ่งที่ค่อนข้างจะเยอะกว่าตัวเริ่มต้นของ MG S5 D Plus นะครับ ผมจะไม่ผิด MG S5 D Plus น่าจะ 400ไหม 416 กิโลเมตรนะครับ แต่ว่า Atto 3 เนี่ย 480 นะ ก็ค่อนข้างจะโอเคกว่า ผมมองว่าถ้า 2 รุ่นนี้ผมเชียร์ Atto 3 ตัวท็อปครับ คุณได้ตัวท็อปนะ Sealion 7 คิดว่า Motor Expo จะลดอีกไหมครับ คิดว่าลดครับ คิดว่าลดนะครับ เหตุผลก็คือมีแรงกดดันอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ หลาย ๆ แรงกดดัน ถึงแม้ว่าจะเป็นกลุ่มที่ราคาอยู่ข้างบนของเขาอย่างเช่น การเปิดตัวของ XPeng G6 ปี 2025 ที่ราคาถูกกว่ารุ่นปัจจุบันถึง 250,000 นะครับ ราคาตัวเริ่มต้นเขา1,300,000 กลางๆมั้งประมาณนั้นนะครับ โอเค ถึงแม้ว่าราคาจะห่างแต่ว่าเรื่องของสมรรถนะหลาย ๆ อย่างเนี่ย G6 ดีกว่า คนอาจจะเขวไปหา G6 ก็เป็นได้นะครับ อีกเหตุผลหนึ่งใหญ่ ๆ เลยคือ การปรับลดราคา 200,000 บาทของ Aion Hyptec HT นะครับ ซึ่งเป็นรถที่เอาตรงคือเป็นรถคนละเกรดกับ Sealion 7 นะแต่ว่าเขาปรับราคาลงมาแบบ มาขี่แล้วอะนะฮะ คือถ้าคนที่จะซื้อ Sealion 7 ก็อาจจะมีเขวไป Hyptec HT ก็เป็นได้ไม่มากก็น้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะ มีการปรับแผนหรือว่าอัดแคมเปญอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะกระตุ้นยอดของ Sealion 7 ครับ เหตุผลก็คือมีแรงกดดันจากกลุ่มบนนั่นเองนะครับตามที่ได้กล่าวไปนะครับ MG S5 EV นะปลายปีมีโอกาสลงอีกไหมครับ สนใจรุ่น V Plus คิดว่ามีโอกาสครับ แล้วเห็นได้ยินแว่วๆมาว่ามีหลังบ้านแล้วด้วยนะครับ ยังไงลองชแวะไปหาที่ปรึกษาการขายดูก็ได้ครับ ลองออเดอร์ดูอะลองแบบสุ่มๆถามดูว่ามีโปรหลังบ้านอะไรไหมนะ ผมใจว่าน่าจะเริ่มมีแล้วนะครับ ลองดูนะฮะ ยังไงก็ต้องลงครับ ผมว่าอยู่ยากถ้าไม่ลง ปีหน้าหมดมาตรการ EV 3.0 รถไฟฟ้าจะปรับราคาขึ้นจริงไหมคะ จริงๆมีคอนเทนต์แยกนะ ก่อนหน้านี้ที่ผมลงไปนะครับ พูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็ได้ มุมมองของแอดมินมองว่ายากครับ ตอนนี้ยากที่จะขึ้นครับปีหน้านะครับ เหตุผลคืออะไร ถึงแม้ว่ามาตรการ EV 3.0 จะหมด มันก็ยังมี 3.5 ต่ออยู่ แต่ว่า 3.5 เนี่ยเงินอุดหนุนเงินสนับสนุนที่รัฐบาลให้กับผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่า อย่างเช่น EV 3.0 อาจจะให้100,000ต่อคัน EV 3.5 อาจจะให้ 70,000นะลดหลั่นลงมา แต่ยังไงก็ตามแต่เขาก็ยังคงมีเงินที่สนับสนุนในการที่จะเอาไปลดต้นทุนอยู่ ฉะนั้นราคา EV ก็เลยน่าจะยังคงไม่ขึ้นนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งคือปีหน้าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปีแห่งการผลิตคืนนะครับ ใครที่นำรถเข้ามา Import เข้ามาจากจีนนะมาขายในไทยในช่วงปี 2567 68 นะครับในปี 69 เนี่ยก็ต้องผลิตคืนนะครับแต่ว่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้ที่เซ็นกันอะผลิตคืนมันคือนำเข้ามา 1 ผลิตคืน 3 เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกแบรนด์ที่รับเงินจากรัฐบาลไปแล้วเนี่ยเขาจะต้องเร่งผลิต ผลิตตะบี้ตะบันผลิตเนี่ยออกมาทีเนี่ยพอผลิตขึ้นมาเนี่ยสต็อกมันจะเยอะครับสต็อกเยอะปุ๊บมันจะเป็นเรื่องของ demand and supply คือพอสต็อกเยอะเนี่ยความต้องการเท่าเดิมหรือน้อยลงเนี่ยมันจะบวมนะครับ อย่างเช่น คุณผลิตรถมา 30,000 คัน แต่คุณขายออก10,000 คันอย่างเงี้ยมันก็จะเหลือสต็อก 20,000 คันต่อเดือนสมมติ ผ่านไป 2 เดือนก็จะเป็นเหลือ 40,000 คัน ผ่านไป 3 เดือนก็จะเหลือ 60,000 คัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะบวมขึ้นเรื่อยๆนะครับ demand and supply ครับ ถ้าความต้องการน้อยสต็อกเยอะของมันจะถูกครับ โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยปีหน้ายากครับ ผมว่าไม่ขึ้นมีแต่จะลงครับ แต่ถ้าหลังจากปี 2570 เนี่ยโอเค มาคุยกันใหม่ ผมว่าอันนั้นอาจจะมีขึ้นราคา ถ้ารัฐบาลยกเลิกการสนับสนุนใด ๆ ก็แล้วแต่นะครับ เป็นเรื่องของอนาคต แต่ปีหน้าไม่ขึ้นครับ แอดค่อนข้างจะมั่นใจนะครับทำไมมาตรฐาน NEDC ถึงขับออกมาไม่ตรงกับความจริง แล้วจะเรียกเป็นมาตรฐานได้อยู่หรอครับทำไมไม่ทำให้มันใกล้เคียงที่สุด มาตรฐานเขาก็คือเป็นการทดสอบในแลบครับ เอาง่ายๆแลบหนึ่งนะครับที่ตั้งชื่อมาตรฐานกันขึ้นมาเองว่า NEDC อะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นที่จีนก็ CLTC หรือจะเป็นที่ยุโรปก็ WLTP นะครับ มันคือมาตรฐานที่ตั้งกันขึ้นมาเอง เพราะว่า EV มันเป็นเรื่องใหม่นึกออกไหมครับ ทีเนี้ยพอตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าแลบนั้นเนี่ยใช้ condition ในการทดสอบมาแบบไหนนะครับเขาอาจจะทดสอบการขับเนี่ย ในความเร็วที่ 60-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้เขาอาจจะทดสอบโดยการที่ปิดแอร์ขับก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะทางในการวิ่งตามมาตรฐานนั้นๆเนี่ยอย่างเช่น NEDC เนี่ยมันก็เลยได้เยอะนึกออกไหมครับเราไม่รู้เขาไม่ได้บอกเรานะครับ แล้วก็ปัญหาอย่างหนึ่งของ EV ตอนนี้คือมันไม่มีมาตรฐานกลางนะครับคำว่ามาตรฐานกลางหมายความว่าอย่างเช่น ทั้งโลกเนี่ยต้องใช้ WLTP หรือทั้งโลกเนี่ยต้องใช้ CLTC นะครับแล้วก็มีคนกลางมากำหนดว่า CLTC เนี่ยคุณต้องทดสอบด้วยความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเพื่อให้ได้ตัวเลขที่ใกล้เคียงความจริงมากที่สุด ตอนนี้มันยังไม่มีครับมันเป็นเรื่องใหม่ของมนุษย์เรานะครับนั่นแหละมันก็เลยทำให้เกิดความไม่สอดคล้องกันระหว่างมาตรฐาน NEDC กับใช้จริง ใช้จริงคุณขับ 120 ตอนทดสอบ NEDC คุณขับ 60 อย่างเงี้ยมันก็แน่นอนว่ามันกินไฟต่างกันมันไม่เท่ากันอยู่แล้วครับเป็นเรื่องปกติ อันนี้คือข้อมูลเบื้องต้นแล้วกันนะครับ จะรอดู Geely EX2 งานมอเตอร์โชว์ทราบไหมคะว่ารอบนี้รถมาไหมคะ ราคาประมาณเท่าไหร่พอจะทราบไหม ทราบว่ามาครับเป็นพระเอกด้วยมาแบบเป็นพระเอกอะนะของ Geely เลยในปลายปีนี้ แล้วก็มันเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในประเทศจีนนะครับ ไม่ใช่เล่นๆนะ Geely Star Wish อะขายดีที่สุดเลยในรถไฟฟ้าทุกรุ่นนะครับ ก็คือขายได้เยอะสุดอะเดือนหนึ่งผมจำไม่ได้น่าจะประมาณ 3-4 หมื่นนะครับ นั่นแหละ MGS5 กับ Aion V ครับแอดตัวไหนดี ถ้าเอาความคุ้มค่าตอนนี้ผมเทใจไป Aion V 1000% เลยครับ ประ <laughs> มาณนั้นเลยนะฮะถ้า S5 ไม่ลดราคานะ แต่ถ้า S5 ลดราคาอีก100,000ก็มาคุยกันใหม่นะครับ มาดูdetail ใหม่อีกทีหนึ่งเซลโทรมาแจ้งเรื่องส่วนลด S07 Long Range ให้ 450,000แอบลังเล Minor Change ขอความคิดเห็นแอดหน่อย ผมให้ความคิดเห็นอย่างนี้ คือ S07 ตัวปัจจุบันกับตัว Minor Change ที่เป็นตัว Model Year แล้วกันที่เขาปรับมาเป็นรุ่นอัปเกรดอะจริงๆ จุดต่างมันไม่เยอะครับ มันต่างกันแค่ชาร์จไวขึ้นจาก 1C เป็น 3C นะครับ ถามว่า 1C 3C มันต่างกันยังไง มันก็เอาง่ายๆถ้าคุณแบตเหลือ 30 คุณไปชาร์จในปั๊มเนี่ย ถ้า 1C มันก็จะอยู่ประมาณสัก 40 นาทีบวกๆ คุณวิ่งต่อได้ครับ ได้ 80%อะไรประมาณนี้ แต่ถ้า 3C มันก็จะอยู่ประมาณสักผมให้เลย 25 นาทีถึง 30 นาที มันก็จะ save เวลาประมาณ 10-15 นาที จุดต่างมันแค่นั้นเลยนะ ถ้าคุณไม่ซีเรียส ถ้าคุณไม่ได้ชาร์จที่ปั๊มบ่อยขนาดนั้น ถ้าคุณชาร์จส่วนใหญ่ที่บ้านอะไรเงี้ย คุณไม่ได้วิ่งออกต่างจังหวัดบ่อยๆ เนี่ย ผมมองว่ามันไม่ได้กระทบขนาดนั้น ตัวปัจจุบันมันก็โอเคอยู่ แล้วก็ถ้าเลือกระหว่างตัวปัจจุบันที่เขาได้ส่วนลด 450,000เนี่ย กับตัวใหม่เนี่ย ผมมองว่าจริง ๆ แล้วตัวปัจจุบันก็ใช้งานได้ครับ คุ้ม ตัว Long Range ก็วิ่งไกลด้วยถูกไหมวิ่ง 550 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 560 ประมาณนั้น จริง ๆ มันใช้งานได้ครับ ตัวปัจจุบันผมก็ใช้อยู่ ผมก็ใช้ Deepal S07 อยู่นะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะถ้าเทียบกับตัว Minor Change เนี่ยผมว่าต่างกันแค่นั้นเลย เรื่อง การชาร์จแล้วก็เรื่องโอเค เรื่องช่วงล่างอาจจะไปจูนมาใหม่ให้มันแน่นมัน firm ขึ้นกว่ารุ่นเก่าแน่นอนอยู่แล้วรุ่นเก่ามันย้วยมากพูดกันตรงๆนะครับ ถามว่ารุ่นปัจจุบันเนี่ยถ้าพี่ซื้อมาแล้วช่วงล่างพี่ไปแก้ได้ไหมจริงๆมันแก้ได้นะครับคุณไปเปลี่ยนโช้คแป๊บเดียวก็หายละประมาณนั้นเลยจริงๆมีแค่นั้น จุดต่างอื่นๆดีไซน์เหมือนกันหมดเลยนะครับพวกฟังก์ชันหลายๆอย่างเหมือนกันหมดนะครับมีต่างกันแค่จูนช่วงล่างใหม่แล้วก็อัปเกรดเรื่องของแพลตฟอร์มในการชาร์จไฟนั่นเองนะครับแล้วก็เปลี่ยนล้อใหม่มีแค่นั้นครับมันใหม่ตรงไหนก็ไม่รู้ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเก่ายังใช้ได้อยู่ไม่ได้ตกรุ่นอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่าคุณต้องดูโจทย์คุณว่าจำเป็นจะต้องใช้ชาร์จไวมากน้อยแค่ไหนถ้าคุณจำเป็นต้องใช้ชาร์จไวที่ผมบอกออกต่างจังหวัดบ่อยๆ แวะปั๊มชาร์จบ่อยๆเนี่ยอันนี้ไปรุ่นใหม่เถอะ แต่ถ้าไม่ได้จำเป็นเนี่ยก็รุ่นเก่าได้คุณ save เงินเยอะอาจจะ save ประมาณสัก100,000อ่ะ100,000ถึง150,000นะครับถ้าซื้อรุ่นเก่าเนาะ นะครับเทียบกับรุ่น model year ที่เข้ามานะครับ